สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกหนึ่งสองสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หกห้า นะคะรบกวนนะพี่ๆค่ะฝากช่องนะคะยุ้ยพระบ้านนะคะแล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะติดตามช่องยุ้ยพระบ้านก็ได้นะพี่นะเพราะว่าสองช่องเนี่ยเป็นคลิปเดียวกันนะคะจำง่ายๆนะยุ้ยพระบ้านนะคะพี่นะพระช่องหลักนะคะพระหลักๆหนูจะอยู่ในช่องนั้นนะคะพี่นะแล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์เก้าห้าสี่หกเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะฝากช่องด้วยนะคะยุ้ยพระบ้านนะอ่ะเรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะวันนี้พระทั้งหมดมีสามแถวใครปิดพระนะคะขออนุญาตนะคะจัดส่งนะเป็นวัน อังอ่าวันพุธนะพี่นะวันพุธนะเนื่องจากว่า ปิดนะคะ อ่าปิดตาหลวงพ่อทับนะคะวัดอนงนะคะรายการนี้นะคะเนื้อเมกสิทธิ์นะคะเอาแปดร้อยนะราคาที่ถึงหนูแจ้งนะ เลาะอ่าส่ง ฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยสำหรับพี่ที่โอนนะแล้วก็ปลายทางมีค่าบริการ ไม่มีนะคะไม่มีค่าบริการเก็บปลายทางนะ อ่าก็เป็นจัดโปรให้ลูกค้านะคะรายการแรกเอาแปดร้อยนะคะพระปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์นะคะหลวงพ่อทับวัดอนงนะ อ่า รายการที่สองนะคะอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทับนะ นี่น่าจะเป็นปางซ่อนหานะคะพี่นะ รายการนี้เป็นเนื้อเมกพัดนะคะเอาแปดร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ นี่พระสวยๆดีๆนะคะแท้ดูง่ายเดิมๆนะคะ นี่มีปิดทองให้ด้วยนะคะรายการนี้เอาแปดร้อยนะพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะลงรักปิดทองโอ้โหบอกเลยว่าองค์นี้ไม่ธรรมดานะคะพี่นะสวยมากนะลงรักปิดทองนะ หนูเอาหกร้อยนะคะพี่นะ นี่โอ้โหดูหน้าพระพักนะกลม สวยนะบอกเลยว่าราคาเนี้ยแบ่งปันจริงนะพี่นะ แบ่งปันกันนะนี่ เอาหกร้อยบาทนะคะ มีลงรักแล้วก็ปิดทองด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระหลวงพ่อไปนะคะรายการนี้หนูเอาเจ็ดร้อยนะคะ หลวงพ่อไปนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระหลวงพ่อฉุยนะคะ วัดคงคารามนะ หน้าพระนะคะ ผ่านการใช้งานนะ มีสึกหรอนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุเหรียญหลวงพ่อฉุยนะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่นะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ราคานี้นะ โอ้โห กรอบยังเก่าเลยนะพี่นะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวงพ่อเดิมนะ ออกวัดหนองโพนะคะ รายการนี้นะคะ โอ้โห กรอบเก่าๆนะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะ หน้าพระสวยๆนะคะ สองสี่แปดสองนะคะ รายการนี้เป็นจันตรงนะคะ เอาเจ็ดร้อยนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจโลนะคะ รายการนี้นะคะ พระอาจารย์ฟั่นเอาแปดร้อยนะคะ พี่นะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กันเหงื่อกันน้ำเป็นอย่างดีนะ หน้าพระสวยๆนะคะ ราคานี้นะ โอ้โห จัดโปรให้ลูกค้านะคะ พี่นะ เผื่อถูกใจใครนะคะ ใครเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ฟั่นอาจโลนะ วันนี้คลิปอาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าพระนะหนูลงไม่หลากหลายรายการมากนัก เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันนะคะ เยอะๆนะ รายการถัดมาเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ เอาแปดร้อยนะคะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยทิมนะคะ รายการนี้นะคะ เม็ดแตงหลวงปู่ทวด นี่ เรียมกรอบยกซุ้มให้แล้วเป็นอย่างดีนะคะ รายการถัดมาพระปิดตาหลวงปู่จีนแข้งหมอนนะคะ หลวงปู่จีนแข้งหมอนรายการนี้นะคะ นี่ เอาแปดร้อยห้าสิบนะคะพี่นะ ราคานี้แบ่งปันจริงๆนะ โอ้โห หน้าพระสวยๆนะจ๊ะ ถัดมานะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่จีนนะ รายการนี้นะ เป็นพิมพ์เสียนมนนะคะ เอาแปดร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ พระอาจารย์ฟั่นนะคะ เอาเท่ากันนะพี่นะ เอาแปดร้อยนะคะ เลี่ยมกรอบกันเหงื่อกันน้ำให้แล้วเป็นอย่างดีนะคะ เหรียญสวยๆนะ รุ่นสี่นะคะ รายการถัดมาปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการนี้เอาเก้าร้อยนะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะ มีลงรักนะคะ แล้วก็ถักเชือกด้วยนะคะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ รายการนี้นะคะ หนูเอาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ถัดมานะคะ เป็นพระนางพญานะคะ อ่า ไม่ใช่นะคะ ผงสุพรรณนะคะ โอ้ รายการนี้เอาแปดร้อยบาทนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเป็นอย่างดีนะคะ กันหน้าพระสึกหรอนะคะพี่นะ ด้านหลังนะ เปิดด้านหลังนิดเดียวนะคะ เป็นรูปหัวใจนะ เอาแปดร้อยบาทนะคะ นี่พิมพ์หน้าพระสวยๆนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระรอดนะคะ กุวัดมหาวันนะคะ รายการนี้อยู่ในกรอบนะคะ เอาแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ พระรอดนะ โอ้ อันนี้เลี่ยมกรอบให้แล้วนะคะ นี่พระสวยนะ เอาจริงหนูจะขายพันสองนะ เอาแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่นะ แบ่งปันเนาะ รายการถัดมาแม่ชีบุญเรือนพุทโธน้อยนะคะ รายการนี้นะคะ อ่า หนูเอาเจ็ดร้อยนะคะ เนื้อสีดำนะ อย่างที่บอกนะคะว่าเนื้อนี้ไม่ค่อยเจอนะคะพี่นะนะ พระเนื้อสีดำนะ อ่า พระสวยๆพิมพ์ลึกๆแบบนี้เลย รายการนี้เป็นพิมพ์เล็กนะคะพี่นะ อ่ะ ถัดมานะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ หนูใช้คำว่ารายการที่หนึ่งนะ เป็นวัดสม อ่า วัด พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ รายการนี้เอาเพียงแค่หกร้อยบาทนะคะ พี่ๆนะ หกร้อยบาทนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะ รายการที่สองนะคะ เอาหกร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ ราคาเหมาๆไปเลยนะ นี่เนื้อหามวลสารนะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะ รายการถัดมานะคะ เป็นรายการที่สามนะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่สาม เอาหกร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ ตั้งราคาเหมาไปเลยนะ รายการถัดมานะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ นี่สมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่สี่ เอาหกร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ รายการสุดท้ายนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็นรายการที่ห้านะ เกศชโยเจ็ดชั้นนะคะ นี่เนื้อหามวลสารสวยงามเลยทีเดียวนะคะ อกตันนะคะ เอาเพียงแค่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ราคานี้ให้วันนี้วันเดียวนะคะ พี่นะจัดโปรให้ลูกค้านะคะ เจ็ดร้อยนะ อ่ะหกร้อยนะคะ หกร้อยนะ อยู่ดีๆก็จะบวกเพิ่มให้อีกหนึ่งร้อยนะคะ นี่ เนื้อหามวลสารนะคะ วันนะสวยนะคะ นี่ดูหน้านะ หูทั้งสองข้างเกตนะคะ สวยนะ อ่า ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่อง ศูนย์ ศูนย์หกหนึ่งสองสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หกห้า ฝากช่องยุ้ยพระบ้านด้วยนะคะ พี่ๆนะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า